ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่งานของ Galderma นะคะ วันนี้มาเรียนเลคเชอร์ทั้งวันเลย แล้วก็มีซุ้มหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ นี่ ซูมซูมซูมเดี๋ยวจะพามาดูเนื้อฟิลเลอร์นะว่าอย่างของ Galderma Restylane เนี่ยเขาจะมี 2 เทคโนโลยีเนาะ ก็คือ NASHA ถ้ากล่องเนี่ยจะเป็นกล่องสีขาว แล้วก็ OBT ที่จะเป็นกล่องสีน้ำเงิน มาดูตัว NASHA กันก่อนนะคะ อันนี้ที่เอามาให้ดูเป็นรุ่น Lift นะคะ ก็คือรุ่นที่แข็งสุด เป็นรุ่นที่อังชอบใช้ในการสร้าง projection หรือว่าเพิ่ม volume ก็ได้นะ อย่างเช่นการเติมบริเวณขมับการเติมบริเวณคางนะคะมาดูเนื้อกัน จะสังเกตว่าพอ บีบลงไป เขาเรียกว่าอะไร push ไปปุ๊บเนี่ย มันจะตั้งอยู่ แต่ของจริงมันจะตั้งกว่านี้เนาะ อันนี้มันโดนใช้งานมาเยอะแล้วนะคะ เนื่องจากเป็นตัวโชว์เนาะ แล้วก็ให้ดูนะคะ เวลาเกลี่ยเนื้อนะ อันนี้เป็น firm gel นะคะทุกคน ซึ่งจะต่างจากอีก ตระกูลหนึ่งก็คือ OBT อีกตระกูลหนึ่งคือ OBT นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็น soft gel เดี๋ยวบีบให้ดูข้างเดียวกันละกัน ตรงนี้นะ อุ๊ย ต่างชัดเจนเลย เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเด่นเรื่องของการ integrate กับทิชชูได้ดีกว่า ดังนั้นรุ่นตระกูลนี้นะเห็นไหมทุกคน blend ไปเลย นี่ อย่างรุ่นเนี้ยมันก็จะเหมาะกับการเติมบริเวณที่ facial expression เยอะๆ อย่างเช่นร่องแก้มนะ อันเนี้ยก็จะเหมาะกว่า ซึ่งก็ต้องดูตามสภาพผิวคนไข้ด้วยนะ ว่าเป็นผิวหนาหรือว่าผิวบางก็จะส่งผลต่อการเลือกรุ่นที่แตกต่างกันนะจ๊ะ